สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด วันนี้ออมสินความคิดก็น้อมนำเสนอเรื่องราวของหน้าที่และความเสียสละ คือเอาบรรดาท่านนักปราชญ์เอกของโลกทั้งหลาย ที่เขาเขียนเขียนไว้จดจานจารึกไว้ผมก็ได้รวบรวมมาเป็นหลายสิบปีสามสี่สิบกว่าปีแล้วก็รวบรวมแล้วก็คัดแยกมาเอาที่สั้นๆกระทัดรัดชัดเจนนำเสนอสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับที่มาชม ยูทูบรายการ ออมสินความคิด วันนี้ท่านแรกเลยวิลเลียมเชคสเปียร์นี่ก็เป็น ชาวตะวันตกของอังกฤษเขานะครับ วิลเลียมเชคสเปียร์เขาบอกว่าโลกนี้คือละครโรงใหญ่ ชายหญิงไซเปรียบตัวละครนั่นต่างมียามเข้าออกอยู่เหมือนกันคนหนึ่งนั้นย่อมเล่นตัวนานา จริงๆอะล้นเกล้ารัชกาลที่หกท่านก็เอามาแปล นะฮะ หลายๆท่านก็จะเข้าใจอะของหลวงตาแพยไม้ก็มีท่านก็พูดถึงละครนี่แหละโลกคือละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลามตามทีท่าตามลีลาของบทละครในท่านก็ว่าไป ทีนี้ของวิลเลียมเชคสเปียร์ก็บอกงี้โลกนี้คือละคร โรงใหญ่ด้วย ชายหญิงไซเปรียบตัวละครนั่นต่างมีเข้าออกอยู่เหมือนกันคนหนึ่งนั้นย่อมเล่นตัวนานาก็หมายความว่า เราทุกคนที่เกิดมาเนี่ย มันมาในโรงละครเราโลเห็นโรงละครแสดงเป็นตัวพระตัวนางตัวเอกตัวโกงตัวตลก ตัวรับใช้ตัว อะไรก็แล้วแต่เนี่ยในในโรงละครโรงหนึ่งเนี่ย ทีนี้โลกเราเนี่ยมันก็คือโรงละครโรงใหญ่ ชายหญิงไซเปรียบตัวละครชายหญิงก็คือพวกเราเนี่ยแหละเปรียบตัวละคร เดี๋ยวก็เป็นพ่อเดี๋ยวก็เป็นแม่เดี๋ยวก็เป็นปู่เดี๋ยวเป็นย่าเป็นตาเป็นยายเห็นไหมจากเด็ก เล็กๆไอ้หนูต่อไปท่าน เจ้าคุณเจ้าอะไรเนี่ยไล่กันไปเรื่อยเลยละครพวกนี้ก็จะเปลี่ยนกันไปแต่สุดท้ายละครก็ต้องจบลาโลง เมื่อลาโลงก็เก็บเสื่อเก็บ เครื่องประกอบเครื่องตกแต่งชฎาบาอะไรต่างๆเนี่ยเก็บหมด เวลาลาโลงแล้วก็ขึ้นตะแลงแกงก็ไปกันก็จบกันทีนี้ละครระหว่างเล่นเนี่ยสำคัญตั้งแต่เกิดมาจนตายเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ทำบุญทำกุศล เราจะเล่นให้ดีที่สุดเราเป็นตัวละครเจ้าคุณนอบอกก็เล่นตัวเอกให้ดีที่สุดอย่าไปเล่นตัวร้ายให้ดีที่สุด เรามีละครให้เล่น เราก็ต้องสมัครใจที่จะเล่นเป็นตัวดีๆถ้าเป็นผู้ช่วยก็จะเป็นผู้ช่วยมือหนึ่งถ้าเป็นคนทำงานก็ทำงานมือหนึ่งทำให้มันดีทำให้ดีที่สุด เพราะว่าผลจากการเล่นละครเราไม่ได้เงินได้ทอง แต่เราจะได้บุญกุศลหรือว่าจะได้บาป ถ้าเล่นไม่ดีมันก็ได้บาปตัวร้ายตัวโกงตัวปล้นจี้เมาอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ผิดศีลห้าเนี่ยตัวร้าย แต่รักษาศีลเนี่ยตัวดี คนมี ธรรมะในหัวใจมี พรหมวิหารธรรมอยู่ในใจเขาก็เรียกว่าตัวดี พอตายแล้วเนี่ยก็วัดกันดีกับชั่วนี่แหละไม่ได้วัดว่าคุณตายแล้วยศอะไรคุณตายแล้วมีเงินเท่าไหร่คุณตายแล้วมีบ้านกี่หลังมีรถกี่คันเขาไม่ได้วัดตรงนั้นท่านโยมไม่ได้ถามท่านโยมถามว่าคุณทำอะไรที่มันดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองคุณกตัญญูต่อพ่อแม่แผ่นดินหรือไม่ หรือคุณอากตัญญูต่อแผ่นดินหรือไม่ถ้าอากตัญญูก็ลงนรกไปเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เนี่ยเรื่องละครชีวิตมันจบลงตรงนี้ ที่ว่าจบแล้วเนี่ยจะได้รับการปรบมือหรือจะได้รับการโห่ นะหรือว่าจะได้รับการสาปแช่ง ว่าเล่นไม่ได้เรื่องไม่ได้เป็นสับปะรดเลยเนี่ย เพราะฉะนั้น วิลเลียมเชคสเปียร์จึงบอกว่าโลกนี้มันคือละครละโรงใหญ่ด้วย ตัวเราทั้งหลายทั้งชายหญิงก็เป็นตัวละคร แต่ละตัวก็แบ่งหน้าที่กัน บางคนก็เป็นอะไรใช้แรงงานบางคนใช้สมอง บางคนใช้แรงกายบางคนก็ขับรถบางคนก็เป็น นายประกันเป็นทนายเป็นหมอเป็นอะไรช่วยเหลือ คืออาชีพทุกอาชีพเนี่ยคือบทละครที่เขา ให้มาเราเราเล่น แล้วที่เราเล่นเพราะว่าเรากำหนดชีวิตเราเอง เราอยากเป็นหมอก็เพราะเราอยากเรียนเก่งอยากเป็นหมอช่วยเหลือคน เราอยากเป็นทนายก็อยากช่วยเหลือคนอยากเป็นนายธนาคารก็อยาก นับแบงค์แล้วก็แบ่งปันให้กับชาวบ้านอยากเป็นนักการเมืองก็คือจะได้เอางบประมาณไปลงในพื้นที่ทำประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เนี่ยนักทั้งหลายนักแปลว่าผู้ชำนาญ เราเป็นนักอะไรนักเรียนก็เรียนไป นักกฎหมายก็ศึกษากฎหมายให้แตกฉานเอาไปใช้เป็นประโยชน์ สิ่งต่างๆเหล่านี้เรากำหนดชีวิตเราเองเราจะเป็นอะไรอยู่ที่ตัวเราไม่มีใครมาจับมือเราเป็นได้หรอก เราเป็นของตัวเราเอง แล้วสุดท้ายเมื่อตายคือจบละครละครมันจบ นี่ไงเขาบอกต่างมียามเข้าออกอยู่เหมือนกัน เข้าออกก็คือเข้ามาก็มาเล่นแล้วตอนนี้เล่นกันไป ออกก็คือหมายถึงจบกันชีวิตที่ตะแลงแกงต้องตาย ทุกคนต้องตายไม่ว่ามันจะอายุร้อยร้อยยี่ร้อยห้าสิบก็ต้องตาย แต่เมื่อตายแล้วเนี่ยมันก็วัดกันว่าไอ้ที่ผ่านมาตั้งแต่ขวบหนึ่งสองขวบสามขวบทำอะไรบวกลบคูณหารแล้วเออได้บุญเยอะหน่อยก็ขึ้นสวรรค์ไปก่อนหรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นชั้นพรหมก็แล้วแต่นะก็ไล่เอาพรหมก็มียี่สิบชั้นสวรรค์ก็มีหกมนุษย์มีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดไม่ได้เรื่องเลยเอามากินข้าวเนาะร้อนตอนตื่นสายอายทำกินหมิ่นเงินน้อยรอคอยวาสนาพวกนี้ก็ลงไปข้างล่างภพภูมิเขาเรียกทุกขติภูมิ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ท่านมองโลกสิว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานเยอะไหมเราทุกวันเนี่ยเยอะไปหมดเลยตั้งแต่งูเงี้ยวเขี้ยวขอกิ้งก่ากระป๋อมนะลงไปในน้ำก็ปลาปลาหมึก เต่าจระเข้อะไรเยอะแยะไปหมดข้างบนฟ้ากันนก สัตว์ปีกก็เป็ดไก่วัวควายมาให้เขากินเขาใช้งาน นั่นแหละคือภพภูมิที่เรามีโอกาสจะไปเกิดถ้าเราไม่ทำความดีเอาไว้นะครับ นี่วันนี้ก็ของวิลเลียมเชคสเปียร์ อีกท่านหนึ่งกลับมาที่ตะวันออกเราคือท่านขงจื้อ นะหลายคนก็ชอบเรื่องราวของท่านขงจื้อ นะ สองพัน กว่าปีมาแล้วที่สอนมาจนเป็นวัฒนธรรมที่เหนียวแน่น นะของจีนเขา ขงจื้อบอกความยุ่งยากที่เกิดขึ้นในสังคม ก็เพราะทุกคนไม่ทำหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ ส่วนใหญ่เป็นสักแต่ในนาม และบ้างก็ชอบก้าวก่ายหน้าที่การงานของผู้อื่น เห็นไหมครับ ความยุ่งยากที่มันเกิดขึ้นในสังคมอย่างทุกวันเนี้ยอืมก็เพราะทุกคนไม่ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ตรงนี้สำคัญนะครับ พระพุทธเจ้าได้กำหนดหน้าที่ไว้หกประการ คือสิงคาลกะสูตรเป็นพระสูตรที่ ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเป็นคู่มือมนุษย์ของจริงเลย นะว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องทำเรื่องหกเรื่องนี้แหละเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ย นะทิศข้างหน้าก็คือพ่อแม่ นะทิศทางขวาครูบาอาจารย์ทิศเบื้องซ้ายเพื่อนฝูงข้างหลังก็ลูกเมียข้างล่างก็ลูกน้องข้างบนก็สมณะชีพราหมณ์เห็นไหมครับเนี่ย เพราะทุกคนไม่ทำหน้าที่ที่ขงจื้อบอกว่าไม่ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ส่วนใหญ่เป็นสักแต่ในนามโอ้โหได้เป็น ผู้ว่าได้เป็นนายอำเภอได้เป็น อธิบดีอธิบดีได้เป็นเจ้ากรมกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ แต่ไม่ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์สักแต่ว่าเป็นในนามอ้าวเซ็นแต่งตั้งให้โอ้กระโดดดีใจกันเลยเพราะแต่งตั้งแล้วนี่แต่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นโลเป็นพายมีเยอะ ถ้าเป็นโลเป็นพายจริงๆเนี่ยความยุ่งยากมันจะไม่เกิดขึ้นสังเกตง่ายๆความยุ่งยากเกิดขึ้นเพราะว่าทุกคนไม่ทำหน้าที่ พ่อไม่ทำหน้าที่พ่อแม่ไม่ทำหน้าที่แม่ ครูไม่ทำหน้าที่ครูนักเรียนไม่ทำหน้าที่นักเรียนเห็นไหมครับ ไขว้กันไปไขว้กันมาอย่างเงี้ย รับรองได้ว่ายังไงก็ ไปไม่รอด เนี่ยและบ้างก็ชอบก้าวก่ายหน้าที่การงานของผู้อื่น เห็นหรือยังครับก้าวก่ายกันไปก้าวก่ายกันมากฎหมายก็ไม่เคารพ บ้านเมืองมีกฎหมายกฎอะไรต่างคือแปรก็ไม่เคารพ อยากจะทำข้าใหญ่ข้าไม่ผิด ไม่ได้นะครับเพราะการอยู่ในสังคมสังคมแปลว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การอยู่อย่างอย่างมีความสุขมันก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำงานเหมือนในร่างกายเราตาก็ไว้ดูหูก็ไว้ฟังปากก็ไว้พูดไว้เคี้ยวไว้กิน เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมี เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อทำหน้าที่ของมัน เอาวันไหนตาไปทะเลาะกับตีนตีนไปทะเลาะกับตาเหมือนที่ท่านพุทธทาสท่านเขียนเอาไว้อะ ทะเลาะไปทะเลาะมาอ้าวตา ไอ้ตีนบอกว่าเอาแต่เดินไอ้ตาบอกเอาแต่ดูไอ้ตาบอกงั้นกูหลับ พอหลับตาตีนก็เดินลงเขาไปตายตายเพราะไม่รู้หน้าที่ อ่าตีนมึงมีหน้าที่เดินก็เดินไปตามีหน้าที่ดูก็ดูหูก็มีหน้าที่ฟัง นะไม่ใช่สักแต่ว่าได้ยินนะฟังฟัง ฟังคือเอ่อมันจะเข้าใจมากกว่าได้ยิน ภาษาฝรั่งมันยังเรียกไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความยุ่งยากที่เกิดขึ้นในสังคมที่คงจื้อบอกเพราะทุกคนไม่ทำหน้าที่ถ้าลองกลับไปนึกดูดิถ้าพ่อมันดีแม่มันดีลูกมันจะไม่ไปอย่างนี้หรอกที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะพ่อแม่ดีลูกไม่มีทางที่จะ ลื่นไหลไปได้หรอกที่ลูกมันเป็นอย่างนั้นเพราะพ่อแม่ไม่ไม่คอนโทรลไม่ควบคุมไม่ ทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดี ลูกก็เหลวไหลเละเทะจนกระทั่งทุกวันนี้ สังคมก็มีปัญหาเยอะ กลางค่ำกลางคืนก็มอเตอร์ไซค์แว้นกันเต็มไปหมดเลยนะ พ่อแม่ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์มาให้ลูกขับแล้วลูกก็ตายแล้วพ่อแม่ก็มาร้องไห้เสียดายแต่จริงๆแม่ยื่นมือมัจจุราชให้ลูกพ่อแม่ยื่นมือมัจจุราชให้ลูกนะลูกมันไม่มีปัญญาซื้อหรอกพอพ่อแม่ซื้อลูกก็บึ้นบึ้นบึ้น น้ำมันหมดไปวันวันยังไม่รู้เท่าไหร่มลภาวะก็เกิดขึ้น เนี่ย มันมันคือทุกคนมีหน้าที่แต่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะแล้วก็อย่าไปก้าวก่ายหน้าที่การทำงานของคนอื่นเขานะครับ อีกท่านหนึ่งเป็นชาวจีนซื้อมาเซียนคนนี้เก่งนะครับ ซื้อมาเซียนเป็นคนเขียน ประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮั่น นะตอนแรกก็ไม่อยากจะเขียนแล้ว ก็โดนตัดอวัยวะเพศเป็นขันทีน้อยอกน้อยใจเออ แต่นึกถึงพ่อมาได้พ่อบอกว่า ก่อนตายต้องเขียนประวัติศาสตร์ราชวงศ์ฮั่นให้จบนะลูกในที่สุดเขาก็ต้องกลับมายอมรับ ตรงนั้นแล้วก็นั่งเขียนจนเสร็จ ซื้อมาเซียนพูดไว้สั้นๆครับแต่มีความหมายล้ำลึกมากๆคนเราล้วนต้องตายแต่ความหมายของการตายนั้นบ้างมีคุณค่าหนักแน่นดุจขุนเขา บ้างไร้ค่าบางเบาดุจขนนกโอ้โห เป็นไงครับ คือทุกคนล้วนตายอ้าวนี่เป็นสัจธรรม แต่ความหมายของการตายตรงนี้สำคัญ บ้างมีคุณค่าหนักแน่นดุจขุนเขา บ้างก็ไร้ค่าบางเบาดุจขนนก หมายความว่าไงครับ คือคนเราเวลาตายพวกเนี่ยเขาวัดกันว่าไม่ใช่วัดกันสรรเสริญเยินยออ่านนะไม่ใช่ คุณทำอะไรมา ทำดีทำชั่วแค่ไหนเป็นไม่เท่าไหร่คุณจะเป็นอธิบดีเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นไม่สำคัญ แต่ว่าคุณได้ทำอะไรให้กับแผ่นดินมาคุณมีค่าหนักแน่นดุจขุนเขาไหมแต่ถ้าคุณเอาแต่โกงกินคอร์รัปชันแบมือ ทั้งรีดมือซ้ายถือเตารีดมือขวาถือคันไถเนี่ยแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเยอะแยะพวกนั้นคุณก็ไร้ค่า ไร้ค่าบางเบาดุจขนนก คือไม่มีคุณค่า นรกก็มีที่ไปแน่นอนพระเจ้าบอกนรกก็มีที่ไปผิดศีลห้าก็ใดก็หนึ่งก็ไปนรกแล้วไม่ว่าจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผิดลูกเมียเขาพูดปดดื่มสุราเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ซื้อมาเสียนสรุปไว้หมด คนเราล้วนต้นตายนี่เป็นสัจธรรมแต่ความหมายของการตายไม่เหมือนกัน เราจะตายอย่างมีคุณค่าหรือจะตายแบบไร้คุณค่ามันก็อยู่ที่วิถีชีวิตของเรา ถ้าเราเห็นความสำคัญของการเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ทำตัวให้มีคุณค่าเหมือนดังพระพุทธเจ้าที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระโมคคัลลาพระสารีบุตรมือขวามือซ้ายพระอานนท์อุปถากสิ่งต่างๆเหล่านี้ในสังคมไทยเราก็รู้ดีเข้าใจดีแต่ไม่ค่อยทำรู้ทุกอย่างยกเว้นให้ทำไม่ยอมทำเพราะฉะนั้น เราจะมีคุณค่าดุจขุนเขาหรือว่าบางเบาดุจขนนกอยู่ที่ตัวท่านเองไม่ได้อยู่ที่ใครพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่ท่านบอกท่านก็ให้เราทำดีอยู่แล้วเราไม่ทำเราก็เป็นไปตามที่ซื้อมาเซียนท่านว่าไว้แล้วก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมของพระพุทธเจ้า ว่าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ไปทำชั่วก็ตกนรกไปสำหรับวันนี้คงมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ไม่ลู่พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ